ว่ากันว่ามีการเปรียบเทียบนะคะระหว่างมาเลเซียกับไทย โดยมาเลเซียนั้นมีเป้าเชื่อมทะเลฝั่งอันดามันกับฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก เหมือนประเทศไทยที่รัฐบาลกำลังผลักดันอยู่ในขณะนี้ ที่เรียกว่าโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยกับอันดามัน หรือ Land Bridge ในขณะที่โครงการที่รัฐบาลมาเลเซียผลักดันและกำลังดำเนินการอยู่เพื่อเชื่อมสองฝั่งทะเลเหมือนกัน คือโครงการระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก หรือ East Coast Economic Region และโครงการรถไฟตะวันออก East Coast Rail Link โดยมีการเปิดเผยว่าหากจะเปรียบเทียบทั้งสองโครงการของทั้งสองประเทศ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัด คือมาเลเซียได้เริ่มพัฒนาโครงการนี้มานานแล้ว โดย East Coast Economic Region หรือ ECER ได้เริ่มต้นในปีค.ศ. 2007 และ East Coast Rail Link หรือ ECRL ได้เริ่มต้นในปี 2017 ในขณะที่ประเทศไทยเพิ่งเริ่มโครงการ Land Bridge โดยขณะนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการศึกษาและออกแบบโครงการ รวมไปถึงแหล่งที่มาของเงินทุน ซึ่งงบประมาณที่ใช้ทั้งของไทยและมาเลเซียนั้นใกล้เคียงกันมาก ต่างก็ใช้งบกว่า 1 ล้านล้านบาทเช่นกัน โดยวัตถุประสงค์ของการทำงานก็เหมือนกัน คือพัฒนาท่าเรือ สร้างรถไฟรางคู่ และสร้างทางด่วน แต่หากดูตลอดระยะทางของการพัฒนาจะเห็นได้ชัดว่าระยะทางของมาเลเซียทั้งรถไฟรางคู่และทางด่วนจะมีระยะทางที่ยาวกว่าของไทย โดยแลนด์บริดจ์ไทยมีเส้นทางยาวเพียง 94 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญโครงการของไทยห่างจากกรุงเทพเกือบ 500 กิโลเมตร ในขณะที่พอร์ตกะลังห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์เพียง 40 กิโลเมตรเท่านั้น โดยจุดเด่นแลนด์บริดจ์ของมาเลเซียมี 4 จุด คือจุดเริ่มต้นที่พอร์ตกะลัง ซึ่งเป็นท่าเรือระดับโลก สามารถรองรับตู้คอนเทนเนอร์ได้ปีละ 13.7 ล้านตู้ โดยติดอันดับ 12 ของโลก ในขณะที่ท่าเรือแหลมฉบังของไทยอยู่ที่อันดับ 20 ของโลก รองรับได้ 8,700,000 ตู้ นอกจากนี้ มาเลเซียยังได้เปรียบตรงที่โครงการอยู่ใกล้กับเมืองหลวงมากกว่าแลนด์บริดจ์ไทย การอยู่ใกล้เมืองหลวงจะได้เปรียบหลายเรื่อง ทั้งมหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษา เส้นทางการขนส่ง และกลุ่มอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังอยู่บน BRI หรือข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนที่เชื่อมโลก มาเลเซียเป็น1ใน3ของประเทศอาเซียนที่อยู่ใน BRI ของประเทศจีน จะเห็นได้ว่าการขนส่งน้ำมันของประเทศจีนมีความคุ้นเคยกับเส้นทางนี้มาก เพราะ 70% ของการขนส่งน้ำมันผ่านทางช่องแคบมาลากา ซึ่งต่อไปจีนไม่จำเป็นต้องอ้อมไปทางช่องแคบมาลากา สามารถขนส่งสินค้าและน้ำมันผ่านที่ท่าเรือกาลันตันกับพอร์ตกะลังได้เลย นอกจากนี้เขตอุตสาหกรรมบริเวณรัฐสลังงอ ที่พอริกะลังก็มีเขตอุตสาหกรรมตั้งอยู่หลายแห่ง นอกจากจุดเด่นโครงการของมาเลเซีย จุดเสียเปรียบของไทย คือมาเลเซียได้เริ่มโครงการไปแล้ว โดยขณะนี้ประเทศไทยยังไม่ได้เริ่ม และหากดูเส้นทางการขนส่งของจีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลี ที่จะเข้ามาท่าเรือชุมพร จะต้องอ้อม ในขณะที่ท่าเรือกะลันตัน เรือจีนนั้นสามารถวิ่งตรงได้เลย เพราะฉะนั้นทั้งท่าเรือระนองและชุมพรที่จะแจ้งเกิดต้องพัฒนาอย่างมาก เพราะศักยภาพของท่าเรือยังสู้พอร์ตกะลังของมาเลเซียไม่ได้ในช่วง 10 ปีแรก หากว่าโครงการเกิดจริง มูลค่าทางเศรษฐกิจยังไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่ว่าจุดได้เปรียบของไทย คือระยะทางการขนส่งทั้งสองฝั่งอยู่ที่ 94 กิโลเมตร ในขณะที่ระหว่างพอร์ตกะลังกับท่าเรือกะลันตัน 500 กิโลเมตร ซึ่งไทยสั้นกว่า 5 เท่า โดยจะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งได้มาก โดยต้องบอกว่าโครงการ Land Bridge ของประเทศไทย มีคู่แข่งก็คือมาเลเซียเต็มตัว นักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุน จะต้องเปรียบเทียบระหว่าง2โครงการของทั้งสองประเทศในหลายๆเรื่อง ซึ่งต้องดูกันต่อไปว่าไทยกับมาเลเซียใครจะถึงฝั่งฝันกับการเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ของภูมิภาคจาก2โครงการที่เกิดขึ้น ซึ่งว่ากันว่า Land Bridge จะเป็นโครงการที่ดันประเทศไทยสู่มหาอำนาจโลก โดยเป็นข่าวฮือฮามาสักพักหนึ่งแล้วกับโครงการขนาดยักษ์ที่จะพลิกโฉมประเทศไทย นั่นก็คือโครงการ Land Bridge โดย Land Bridge นั้นไม่ใช่แค่ระบบทางลัดการขนส่งสินค้าผ่านทางบกจากท่าเรือฝั่งอ่าวไทย คือมหาสมุทรแปซิฟิก มายังท่าเรือฝั่งอันดามัน คือมหาสมุทรอินเดียเท่านั้น แต่ศักยภาพของ Land Bridge มีมากกว่านั้น คือตลอดสองข้างของโครงการจะกลายเป็นนิคมอุตสาหกรรม ศูนย์การผลิตสินค้า แม้กระทั่งศูนย์กลางในการให้บริการกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล โดยภาพที่คนส่วนใหญ่คิด คือเรือจากไต้หวันบรรทุกชิปเซ็ตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มลำ พอมาถึงชุมพรก็โหลดลงรถไฟ วิ่งข้ามมาฝั่งระนอง แล้วก็โหลดขึ้นเรือเพื่อนำไปประกอบในโรงงานสักแห่งในอินเดีย หรือน้ำมันจากตะวันออกกลางบรรทุกใส่เรือมาที่ระนอง แล้วก็ดูใส่ท่อไปส่งให้เรือที่จอดรอฝั่งชุมพรเป็นต้น ซึ่งเป็นการเข้าใจผิด เพราะถ้าทำแบบนี้ แลนด์บริดจ์ก็จะเป็นเพียงแค่ทางผ่าน ไม่สามารถสร้างมูลค่าใดๆให้กับชุมชน หรือคนไทยได้เลย แถมยังเสียเวลายกสินค้าขึ้นลงเรืออีก ไม่มีแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการมาใช้บริการอย่างแน่นอน ซึ่งภาพจริงคือเรือจากไต้หวันจะบรรทุกชิปเซ็ตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มลำ พอมาถึงชุมพรก็โหลดลงรถไฟไปกระจายวัตถุดิบตามโรงงานต่างๆ ในนิคมอุตสาหกรรมสองข้างทางของแลนด์บริดจ์รวมกับบางชิ้นที่มาจาก EEC หรือบางชิ้นส่วนที่ส่งมาจากเกาหลีก่อนหน้านี้ จากนั้นก็ทำการประกอบวัสดุเหล่านั้นเป็นสินค้าต่างๆ และส่งไปยังท่าเรือทั้งสองฝั่ง เพื่อรอเรือของแต่ละประเทศมารับ หรือส่งทางรางเข้าสู่ภาคพื้นทวีป ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีนตอนใต้ หรือแม้แต่กระทั่งผ่านพม่าเข้าอินเดีย ไปจัดจำหน่ายในประเทศที่ต้องการนั้นๆ โดยทำนองเดียวกัน น้ำมันดิบจากตะวันออกกลางก็จะมาโหลดลงระบบท่อที่ท่าเรือระนอง จากนั้นผ่านการแปรรูปเป็นปิโตรเคมีภัณฑ์ต่างๆในนิคมอุตสาหกรรมภายในแลนด์บริดจ์จนเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีต่างๆ จากนั้นก็นำส่งไปยังท่าเรือทั้งสองฝั่ง หรือส่งทางรางเข้าสู่ภาคพื้นทวีป ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนตอนใต้ หรือแม้กระทั่งผ่านพม่าเข้าอินเดีย ซึ่งสมมุติว่า BMW จะส่งรถจากเยอรมนีไปจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม ถ้าปัจจุบันต้องบรรทุกมาในเรือขนาดกลาง4ลำ มุ่งหน้าไปยังแต่ละประเทศ และถ้ามีแลนด์บริดจ์ BMW บรรทุกมาในเรือใหญ่ลำเดียว ในปริมาณที่มากๆ เมื่อมาถึงระนอง โหลดสินค้าลง จากนั้นสินค้าที่จะไปจีน ไปเวียดนาม ก็ขึ้นรถไฟไป ไปเกาหลีไปญี่ปุ่น ก็ลงเรือฝั่งชุมพรต่อ หรือว่าสามารถจอดในลานจอดของแลนด์บริดจ์ที่มีให้บริการ เพื่อรอคำสั่งซื้อในอนาคตก็ได้ โดยสุดท้ายแล้ว ผลประโยชน์ต่างๆ จะตกไปของคนไทย เงินลงทุนมหาศาลที่ไหลเข้าประเทศ อัตราการจ้างงานนับล้านตำแหน่ง ภาษีต่างๆ ที่บริษัทเข้ามาลงทุน ภาคการบริการต่างๆ การจับจ่ายใช้สอยต่างๆ ไม่รวมถึงภาคการท่องเที่ยว เพราะว่าแลนด์บริดจ์จะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเรือสำราญจากหลากหลายเส้นทาง และที่สำคัญแลนด์บริดจ์เป็นจุดเริ่มต้น หรือจุดเชื่อมต่อของนโยบายแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมใหม่ หรือ New Silk Road Economic Belt ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนด้วย โดยเหตุผลเหล่านี้จะเป็นการหมุนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงมากขึ้น และที่สำคัญ โครงการนี้อาจจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์ของโลก สร้างบทบาทที่โดดเด่น และมีอำนาจมากขึ้นบนเวทีโลก โดยสุดท้ายแล้ว หากคนไทยร่วมมือร่วมใจ ผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จ ความกินดีอยู่ดีก็จะมีอยู่กับพี่น้องคนไทยทุกคน